ต้นกล้าอย่าพูดฉันจะพูดละฉันจะทำงาน ไอ้เด็กพวกเนี้ย ครูมันไม่ให้ครูบาอาจารย์พักผ่อนให้ทำงาน วันนี้อาจารย์ไม่ได้ว่างนะไม่อยู่นะ พรุ่งนี้ไปขึ้นตึกกาญจนานนท์แล้วไปเตรียมการดีกว่า 10 โมงเช้า มาพูดถึง Valorant ก็สวัสดีทุกคนนะครับทดสอบเสียงได้ยินเนาะ ก็เข้าสู่การแข่งขันวันที่2นะครับสำหรับ Valorant เกมสุดรักของเรา วันนี้เป็นการแข่งขันของสาย B ระหว่างคู่สีเหลืองและสีส้มนะครับในสาย B เนี่ยมันเขาแบ่งปีนี้เขาแบ่งสีได้ดีมากเลยนะเพราะว่ากลุ่ม A นะก็จะเป็นพวกเรียกว่ากลุ่มสีเย็นนะกลุ่มสีแบบ สีที่ไม่ร้อนนะครับ <laughs> สีเย็นส่วนกลุ่ม B เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มสีกลุ่มร้อนทั้งหมดเลยครับ อย่างกลุ่มสีเย็นก็จะมีสีชมพูสีม่วงสีฟ้าอย่างเงี้ยก็จะอยู่ด้วยกันก็จำง่ายครับส่วนกลุ่มสีร้อนๆทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีส้มหรือสีเหลืองอะครับก็จะมาอยู่อีกสายนึงก็คือสาย B เนาะจำง่ายๆนะว่าสีไหนอยู่สายไหนก็แค่จำว่ามันร้อนหรือมันเย็นก็แค่นั้นนะครับ เมื่อวานนี้แข่งกันไปของกลุ่มสายเย็นเนาะสีชมพูกับสีม่วงใช่ไหมครับ ปรากฏว่าสีชมพูชนะไปเนาะ2ชนะเกมของ Valorant ไปเนาะสาย A ส่วนสาย B วันนี้นะครับก็จะเป็นการแข่งขันครั้งแรกนะของสีเหลืองกับสีส้มนะครับ ก็เราจะแข่งกันด้วยกติกาดังนี้นะครับ Valorant เป็นเกม shooting นะ เราจะเล่นกันจะมีตัวจริงอยู่ 5 คนแล้วก็สำรอง 2 คนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดตัวจริงเล่นไม่ได้ สำรองก็จะต้องมาแทนก่อนเนาะเราจะแข่งกันแค่เกมเดียวนะครับ แข่งกันแค่เกมเดียวโดยใช้ล็อบบี้ของ Custom Game โหมด Standard นะ cheat หรือการโกงไม่ให้โกงนะครับ Overtime อาจารย์ปรับเป็น Off นะครับ ไม่มีการเพิ่ม Overtime ให้ แล้ว Tournament Mode จะตั้งเป็น On นะ เวอร์ชั่นที่ใช้แข่งขันหรือ map ต่างๆ จะใช้patch ปัจจุบันนี้นะครับ และใช้เซิร์ฟเวอร์ของสิงคโปร์หรือเซิร์ฟ SEA นะ แข่งขันแค่หนึ่งรอบครั้งเดียวนะครับ ผลัดกันเป็น Attacker กับ Defender ซึ่งใครจะเป็น Attacker หรือ Defender นั้นเราจะใช้การสุ่ม เดี๋ยวสุ่มทอยเหรียญให้นะครับ ว่าใครจะเป็น Attacker ก่อนนะครับ ก็จะมีการแบน map 1 map นะครับ รวมเป็น2 map ก็คือสีเหลืองจะต้องพูดถึง map ที่ต้องการแบนก่อนนะครับ แล้วก็สีส้มก็จะพูด map ที่ต้องการแบนนะครับอ๋อจะก่อนหรือจะหลังเดี๋ยวเราทายเหรียญเนาะอาจารย์ไม่รู้ว่าจะเหลืองจะพูดก่อนหรือหลังนะครับ เดี๋ยวทายเหรียญได้หน้าไหนก็ให้สีนั้นพูดก่อนแล้วกันนะสำหรับการแบน map นะครับ เราจะแบน map 2 map ที่ไม่สามารถเล่นได้ในเกมนี้นะครับในรอบนี้นะครับ ก็แบนไป2 map แล้วเราก็จะสุ่ม map ที่ใช้ในการแข่งขัน โดยที่ไม่มี map ทั้ง2 map ที่ถูก2สีแบนนะครับ ใช้ในการแข่ง จะไม่มีการพูดจายั่วยุปลุกปั่นท้าทายทีมตรงข้าม ยิงส่งยิงศพอะไรอย่างเงี้ยนะก็เรื่องเกรียนทั้งหลายในแข่งน่าจะเข้าใจเนาะปฏิบัติไม่ได้นะครับ แล้วก็ถ้ามีปัญหาด้านเทคนิคนะ เกมหลุดนู่นนี่นั่นก็พยายามเข้ามานะครับ แต่ถ้ายังไม่มีสกอร์การ kill เนี่ย สามารถ rematch ได้นะครับ แต่ถ้า kill กันแล้ว rematch ไม่ได้แล้วนะ แต่ก็ให้เข้ามาเอง reconnect ได้นะครับ ก็เราจะเริ่มด้วยการตรวจนักกีฬาเนาะเดี๋ยวจะมีกรรมการนะครับ เข้าไปตรวจสอบนักกีฬาตามรายชื่อที่ส่งมาตอนแรกนั่นเอง ห้ามใช้โปรแกรมช่วยเหลือโกงใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ระหว่างการแข่งขันฝ่าฝืนปรับแพ้ทันที กรรมการกลางก็จะไปจับตาดูพวกเราในการเล่นนั่นเองครับ ก็ประมาณนี้สำหรับกฎกติกาเบื้องต้นนะ ทั้งสองสีรับทราบใช่ไหม
ครับผม
รับทราบครับ
ทราบครับ
โอเค เราก็จะเริ่มด้วยการทายกันก่อนนะ ทุกคนเห็นหน้าจออาจารย์ใช่ไหม ว่าจะเป็น yellow หรือ orange นะครับ ถ้าลงไปที่ใครก็สีนั้นจะเป็นคน attacker นะครับ แล้วก็จะเป็นสีที่ได้แบน map ก่อนนะครับ ถ้าเป็นสีใครได้spin wheel ตรงเนี้ย ออกมาเป็นผลเป็นของใครก็สีนั้นจะเป็น attacker และเป็นคนที่แบน map ก่อนเป็นทีมแรกนะครับ เริ่ม โอ้ยตาลาย สำหรับ Attacker สีอะไรวะนี่เดี๋ยวมันก็เฉลย สีเหลืองนะครับ สีเหลืองจะเป็น Attacker และได้แบน map ก่อนนะครับ สีเหลืองหนูจะแบน map อะไรขานมาเลยครับ
Fracture ครับ
มี Corrode Sunset Lotus Pearl Fracture นะเอาแบบเอาไหนสีเหลืองจะแบน
Fracture ครับ
map ที่ชื่อว่า Fracture นะครับปิ้งเอาออก สีส้มครับจะแบน map อะไรครับ
แกนสปีดครับ
แบน Split นะครับ
ครับผม
ยืนยันนะครับตึ้ง Split ไม่ได้แข่งนะครับ เมื่อวานเราแข่ง Split กันนะ ระหว่างสีชมพูกับสีม่วงนะครับอาจารย์ติ๊กออกไปหมดแล้วนะ Fracture เราไม่มีนะครับ แล้วก็ Split ไม่มีนะ ที่เหลือมีหมดนะครับ ทุกอันมีหมดเลย ก็จะมี map ที่อยู่ในนั้นก็คือมี Corrode Sunset Lotus Pearl Breeze Icebox Ascent Haven Blind นะครับ Blind อยู่ที่นี่หมดเลย เริ่มเราจะแข่งแผนที่อะไรไป
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้โหหวานเจี๊ยบ <chuckles> หวานเจี๊ยบ
นะโอเค จบ เราจะแข่งกันที่ map ที่ชื่อว่าอะไรนะ Corrode ใช่ไหม Corrode ใช่ป่ะ
ใช่
Corrode นะครับ close นักกีฬาไปเตรียมได้เลยครับ
โอเค
อาจารย์ครับ
เดี๋ยวอาจารย์เปิดห้องก่อนเนาะ
อาจารย์ครับ
หยุดถ่ายทอดสดครับ
เวลาไลฟ์สดอาจารย์ไลฟ์ใน YouTube ได้ไหมอาจารย์อาจารย์อย่าแบบว่าเขาเรียกว่าไงอย่าเข้าดิสอะ
ไลฟ์ผ่าน YouTube
แบบไล ฟ์ทาง YouTube เลยอะครับเพราะว่าไม่งั้นมันภาพมันไม่ชัดเลยครับมีคนบอกมาครับแบบมันไม่ชัดเลยอะ
เหรอให้อาจารย์ไลฟ์ผ่าน YouTube
ใช่ครับมันไม่ชัดเลยครับ
ใช่อาจารย์คืออาจารย์ต้องเข้าในเกมอาจารย์ต้องไปเป็นคนดูอย่างเงี้ยแล้วก็
เลยนะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ไลฟ์เอา
ไม่งั้นมันไม่ชัดครับมันไม่ชัดเลยครับ
เมื่อกี้มันตอนแรกไม่ชัดเลยโอเคงั้นอาจารย์ต้องไลฟ์เองใช่ไหม
มันไม่มีความชัดเลย ใช่ครับอาจารย์ต้องไลฟ์เองแล้วก็ไลฟ์สดครับผมมันต้องไลฟ์ผ่าน YouTube อาจารย์อย่าไลฟ์ผ่านดิสอะ
ตอนนั้นมีโหลด patch วะเป็นโหลดสดโหลด patch 3 จิกอะไรวะเมื่อวานก็เล่นอยู่โหลด patch จะไลฟ์เองงั้นต้นกล้างั้นต้นกล้าหยุด